สวัสดีค่ะดิฉันนางสมจิตชุมวงศ์อายุเจ็ดสิบห้าปี ฉันปวดเข่าสองข้างมาสิบกว่าปีขาฉันโก่งมากเลย หมารอดวิ่งรอดได้ประมาณสามตัวนั่นแหละ จริงๆน่าเกลียดมากเดินตรงเตงตรงเตง ปวดแล้ว ลำบากลำบนมาก จะนั่งจะลุกก็ไม่ไหว ถ้าคนที่ขาโก่งเหมือนเรานะเหมือนยายที่ยายพูดไปนะให้มาผ่ามารักษาเลย จะดีขึ้นมากดีเหมือนจะเป็นคนใหม่เลยอ่ะ อาจารย์หมอณัฐพลอ่ะดีที่สุดเลย เก่งด้วยฉันผ่าวันแรกฉันก็เดินได้ แล้วก็ไม่ปวดเลยขาตรงมากเลยตรงเด๊ะเลย บอกว่าไปแต่ถ้าใครขาโก่งก็ไปผ่ากับอาจารย์ณัฐพลนะนี่สุดยอดไม่ใช่เจ้าโยนะอยากจะขอบคุณอาจารย์หมอณัฐพลมากที่ให้ชีวิตใหม่ได้เดินมาเหมือนเดิมอีกครั้ง ฉันผ่าเข่าข้างซ้ายไปประมาณสี่ปีแต่ว่าข้างขวานี่หกสัปดาห์ ขัดสมาธิก็ได้ แต่ เนี่ย สบายมาก เยี่ยมค่ะ